โซนใหม่ชอบไหม ชอบไหม อันนี้เป็นสนามมินิกอล์ฟของเด็กๆนะครับ สนามน่ารักมาก มีทีมพัตแมงมุม ปึ๊บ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 ลงไหม คลิป yes คลิป yes ปึ๊บปึ๊บลง คลิป วัน hole in one
เจมันเห็นแล้ว น้องยังไม่เห็น
เฮ้ย แล้วเวลาเราเปลี่ยนชุดเสร็จเรา ก็เข้าไปในนั้นได้เลยเหรอ
ลิซ่าสู้ๆค่ะ โอ้โห ไม่สะเทือนเลย อ้าวนี่ครับไวมากอ้าวกระโดดฮึบ อะไรเหมือนคางคกแล้วน่ารัก
เนี่ยเต่าหนูก็ชอบเลย
ไหนไปดูซิ
อะไร
เดินไปดูข้างในซิ
ไม่เข้าใจอ่ะเจ๊ทำเหมือนวันนั้น เหมือนวันนั้นเลย
เจมันเห็นแล้ว น้องยังไม่เห็น
ไม่เห็นตั้งนานแล้ว เฮ้ย แล้วเวลาเราเปลี่ยนชุดเสร็จเรา
ชุดเฉดเลยเหรอ
ก็เข้าไปในนั้นได้เลยเหรอ
เออเนี่ยดูเจ๊
เปิดไงอ่ะ
ลือแล้วเจ๊ลือแล้วป๊าป๋า
เปิดไงอ่ะไม่มีใครช่วยหนู
แล้วหนูไม่ส่งซิกกันเหรอ พี่น้องอ่ะ
ไหน
<laughs> กลับเลยกลับสระ
ไหนจับมือ จับมือกันและเป็นเพื่อนกันจับมือกัน
คราวนี้เปลี่ยนบ้างคราวนี้ไม่ได้นอนห้อง Family มานอนห้อง Pool Access บ้างลูกนะ
เย้หนูเปลี่ยนชุดละ หนูเปลี่ยนชุดละ
Pool Access Villa ค่ะ
ให้ครูเปลี่ยนชุดค่ะ
เปลี่ยนชุดเลยใช่ไหม
เปลี่ยน
น้องนายขึ้นไปแก้แค้นเลย กรีดการ์ดเลยเด็กๆโซนใหม่เป็นที่ชื่นชอบพ่อแม่ก็สบายนะได้ มี ซุ้ม มีอาหารนั่งเฝ้าลูกแบบว่าไม่ต้องมาเปียก ได้ทำงานได้ชิลของตัวเองด้วยเด็กก็ไม่อันตรายครับน้ำตื้นๆแต่มีความสุขสุดๆดูจากเสียงและบรรยากาศก็รู้ได้เลยนะครับผม
ไม่กี่วินาทีเองนะครับ คน
ต่อไปน้องนิตะค่ะ
นิตะนะครับน้องนิตะ
อานิต้านะคะ
นิต้าครับผม
นิต้า นะคะ พี่แซนดี้เห็นญี่ปุ่นมาเรียงกันนะคะพี่ก็จะญี่ปุ่นไปด้วยนะคะนิตา
นิ อ๋อนิตา นิตาครับนิตา
อ๋อนิตานะคะ
โอเค
ในทุกสำเนียง
พร้อมนะครับน้องนิตารายการพร้อมเวลาพร้อมนะครับ
ค่ะ
3 2 1
Let's go นิตาสู้ๆค่ะ โอ้โห ไม่สะเทือนเลยค่ะ
โอ้ ไวมากครับเสียหลักไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ผู้นำอาจเปลี่ยนได้นะครับผู้นำอาจเปลี่ยนได้
มาดูเลยค่ะว่าผู้นำของกระดานดำจะเป็นน้องนิตาหรือเปล่านะคะ ดูกันเลยค่ะ
ขึ้นบันไดมาแล้วนะครับขึ้นบันไดมาแล้วนิตา วิ่งเวทนะ พี่รายการช่วยนะครับผม พี่รายการช่วยกันขึ้นหน่อยครับพี่รายการ
ต่อเลยค่ะ เวลายังโอเคอยู่นะคะ ไปต่อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่าเวลายังโอเคอยู่ เขาทำเวลาช่วงแรกได้ดี
สไลด์ลงมาเลยค่ะ Keep up and jump in the water then the time to end. อย่ากดหยุด 7 วินาที 57 second well done ค่ะน้องนายค่ะ
น้ำนายมาเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
น้องน้ำนายชิวแล้วนะคะ
รอฟังสัญญาณนะครับผมที่รายการพร้อมมีบิดพร้อมเวลาพร้อมครับที่
ค่ะ
2 1อ้าวนี่ครับไวมากอ้าวกระโดดฮึบอ้าวเดี๋ยวพี่รายการจะคอยช่วยนะครับพี่รายการคอยช่วยแล้ว
ดับเบิลบาร์ตกน้ำได้นะคะ
นี่จะตกน้ำได้ครับเราจะไม่ถือว่าตกน้ำนะครับ
นายสู้ๆตึ๊บเอาพึดเอา ดี
ตอนนี้อยู่ UFO ครับ ค่อยๆไต่ครับค่อยๆไต่ไป ลัคกี้บาร์นะครับจะไปยังไงก็ได้นะครับซ้ายขวาหรือจะบิงหรือจะลงน้ำก็ได้นะครับ
หลุมไม่ตกเลย
ถึงสะพานใหญ่แล้วครับ ถือว่าเวลาดีนะเวลาดี
ค่ะหัวปีขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาค่ะ น้องทำเวลาไปได้1 นาที 13 วินาทีค่ะ 1 minute and 13 seconds.
1 นาที 13 วินาทีครับสำหรับน้องคนที่ 3นะครับ
วันนี้ค่อนข้าง fully book นะครับ ขอบคุณครับ
779ไงอ่ะเจ๊
นะครับเดี๋ยวบ่าย 3 โมงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันหินนะครับ
ค่ะ Thank you everyone นะคะ
ชี้เลย
to join us our competition นะคะ So every Saturday.
อันนี้เป็นสนามมินิกอล์ฟของเด็กๆนะครับสนามน่ารักมากมีเป็นด่านๆเลย แต่ละด่านก็จะแฟนตาซีหน่อย นี่เป็นหลุมพัดแมงมุม อะไรพัดดีๆแล้ว เป็นมินิกอล์ฟนะครับตรงนี้ ไหนเข้าไปข้างในเป็นยังไงถ้าพัดหลุมนี้ ฟืบ เจอหลุมนะครับ ปึ๊บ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 ลงไหม คลิป yes one hole in one เห็นแล้ว
ดีขึ้นไหมคะเจ๊ อ๋อมันมาทางนี้เหรอ
Hole in one
มดกินมดมานี่
เข้าแล้วฟึบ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 ไหลไหม ไหลออกมาแล้ว ได้ไหม ไม่ได้
นี่ไงก๊อปปี้
ปากมันไปเลย ฟึบเอาเข้าปากเป็นออกตูดออกตูดออกตูดไหมออกตูดแล้ว ไม่โฮอินวัน ใกล้ๆนี่ใกล้ๆเรา
มันเหมือนหัวมันเหมือนเห็ดตอนที่มันทำแบบนี้อยู่มันเหมือนมันเป็นเห็ดอะที่ว่ายน้ำอะ
นี่ตรงนี้ใกล้เลยนี่ใกล้เลยนี่ใกล้เลย
ดูอะไรกันคะ
ดู jellyfish ค่ะ
มัน alive อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่
มันไม่ใช่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องใช่ไหมนายระวัง
มาแล้วครับนี่ครับมี
ระวังมือถือตก
อ๋อให้ครูบิ๋มดู
มีปลาหมึกด้วยนะครับมี
ไม่ใช่ปลาหมึก
ครับ
แมงกะพรุนลูกไม่ปลาหมึก เอาเลยเฮ้ยเจ๊ตรงนี้ชัดตรงนี้ดูดิ
นี่ครับมีปลาด้วยครับนี่
ดูตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ตรงนี้ ชัด
นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับชัดๆเลยครับมือถือตกเลย
เออ
น่ารักอีกแล้ว
หลับสบาย